ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด 10 อันดับ CDM หรือว่ากองกลางตัวรับนั่นเองนะคือกองกลางตัวรับก็จะมีแบบยืนแบบกองกลาง CDM 2 ตัว แล้วก็ CDM แบบตัวรับจ๋าๆเลยตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีแบบ CDM แบบสาย holding สายจ่ายบอลแล้วก็ไม่เน้นเกมรับเกมรุกนะครับ เป็นแบบสายแบบจ่ายบอลนะครับ ที่เอาไปเล่น manager นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับ 10 กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นใครนะครับ อันดับ 10 ครับ ก็จะเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะ ตัวนี้ก็บางคนก็ได้ตัวแจกค่อนข้างที่จะหลายคนอยู่ ตัวนี้ก็เหมาะกับเล่น CDM คู่มากกว่านะครับ เล่นมุกเมเน Head to Head เนี่ยก็เล่นได้นะ ด้วยความลงความไวถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย ความไวก็ 93 แล้วก็พลังเกมรับเนี่ย 97 แล้วก็รูปร่างนะถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ถนัดเท้าขวาด้วยเท้าซ้าย 4 นะครับ พลังงานก็คือ 4.5 ท่า skill ก็ 3 ดาว เน้นการจ่ายบอลแล้วก็วิ่งไล่มากกว่านะครับ ตัวนี้นะครับใครเล่นเทนนะครับ ส่วน work rate เนี่ยมันจะเป็นแบบสูงกลางแล้วก็จะแบบเป็นตัวแบบทำเกมจ่ายบอลยิงไกลด้วยเท้าขวานะครับ จะไม่เน้นเรื่องของการใช้ skill ในการวิ่งนะก็จะม้วนไปม้วนมาแล้วก็คอยยิงคอยจ่ายบอลนะครับเพราะว่าพลังแฝงมันค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับ เล่นได้หลายโหมดแล้วตัวนี้ ราคาก็ค่อนข้างที่จะไม่แพง 200M สำหรับเม็ดส้มเม็ดแดงก็2 8 100ไปปลาย160 170นะครับประมาณนี้ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเล่นได้ค่อนข้างที่จะดีเลยเล่นได้หลายโหมดด้วยนะครับแล้วก็ OVR ค่อนข้างที่จะเยอะเลย 105 นะครับสำหรับเทนตู้เกมนะครับก็ยกให้เป็นอันดับ 10 เลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเปโล OVR 106 นะ ตัวนี้ก็เหมาะกับCDM แบบสายแบบ holding ก็คือเป็นแบบว่าทรงแบบจ่ายบอลม้วนบอลจ่ายบอล CDM คู่ก็ได้ CDM เดี่ยวก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้หลายโหมด ไม่ว่าจะเป็น head to head แต่ head to head อาจจะดูแบบ drop ๆลงหน่อย แต่ถ้าเกิดเมเนอะไรเนี่ยผมว่าสวยเลย เพราะว่าพวกพลังการส่งบอลการเลี้ยงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีพลังงานโอเคด้วยถ้า skill 4ดาวเอ้ย5ดาวนะครับแล้วก็ work rate มันจะเป็นแบบกลางๆครับเจ้าก็จะยืนแบบยืนอยู่เฉยอยู่กับที่นะ work rate พวกกลางๆอะไรพวกเนี้ยก็จะยืนไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะสังเกตในเรื่องของพลังแฝงก็จะมีพวก playmaker ยิงไกลส่งไกลเนี่ย CDM คู่ CDM เดี่ยวได้แบบสบายๆเล่นนะข้อเสียก็เรื่องของเกมรับแล้วก็ลูกอากาศมันไม่ค่อยดีครับ ด้วยรูปร่างเนี่ย ค่อนข้างที่จะผอมผอมเลยนะครับ ก็น้ำหนักเนี่ยประมาณ 67 ค่อนข้างที่จะผอมเลยเกมรับเนี่ยคือ ถ้าเป็นลูกกาอากาศนี่คือไม่ไหวเลยครับ เรียกว่าไม่ไหวเลย ก็จะเป็น CDM แบบสายแบบ playmaker นะตัวนี้ก็แนะนำเลยสำหรับเดลปิโลนะ OVR 106 ด้วยราคาก็ค่อนข้างแพงกว่าเทนนิดนึง450M นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ใครที่เน้น OVR อยู่ ส่วนอันดับ 8 ก็ยังยกให้เป็นอาบาเลสตัวนี้นะตัวยูตัวกิจโคปานะ ก็ทำไมถึง OVR น้อยมันถึงดีกว่าเทนแล้วก็ปีโลนะครับ ด้วยความ meta ใน Head to Head ด้วยครับ ก็ตัวนี้จะเติมไม่สูงเลยครับสำหรับอาบาเลสก็รูปร่างเนี่ยก็ประมาณไม่ใหญ่มาก แล้วก็แบบสูงๆหน่อยก็แต่ไม่ค่อยหนามาก ข้อดีของตัวนี้เลยคือการแหย่สกัดบอลนะแล้วก็ยืนตำแหน่งเนี่ยสวยพลังงานคือ 5 ดาววิ่งได้ทั้งเกมครับตัวนี้ แล้วก็ เรื่องของพลังเกมรับคือเหมาะกับ CDM เดี่ยวแล้วก็คู่ได้แบบสบายๆนะครับแต่จะมีข้อเสียในเรื่องของการยิงการส่งบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลผมว่ายืนเดี่ยวสวยกว่านะครับแล้วก็พลังเกมรับร่างกายเนี่ยมันค่อนข้างที่สูงอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของพลังแฝงก็ค่อนข้างโอเคนะเน้น tackle หม่งลูกทรงพลังก็มาตรฐานของ CDM ตัวรับนะครับแล้วก็ work rate เนี่ยนี่คือข้อดีเลยคือ work rate เนี่ยมันจะเติมไม่สูงครับ work rate เป็นต่ำนะครับแล้วก็เน้นเล่นเกมรับสัดส่วนใหญ่ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีราคาค่อนข้างที่จะประหยัดนะ150 ล้านเนี่ยตัวเนี้ยใครที่แบบหา CDM แบบงบน้อยๆที่แบบเก่งๆแล้วยืนตำแหน่งสวยไม่ค่อยหลุดอ่ะผมว่าตัวเนี้ยแหละอาร์บาเลสเนี่ยแหละจังหวะการยืนตำแหน่งเนี่ยไม่ค่อยหลุดครับแต่จะมีข้อเสียเรื่องของความบางอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ได้หนาขนาดนั้นนะจังหวะวิ่งเบียดอ่ะพยายามใช้ hard tackle ก็คือปุ่มเขียวปัดซ้ายนะเวลาเล่นเกมรับนะครับตัวนี้จะ tackle มันแม่นมากๆนะครับแต่ถ้าเราไปวิ่งเบียดบางจังหวะมันเบียดไม่อยู่ครับเพราะว่าตัวไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะแต่เรื่องของการยืนดักบอลแล้วก็การยืนตำแหน่งค่อนข้างจะดีเป็นพื้นฐานของอาร์บาเลสอยู่แล้วก็แนะนำเลยนะครับสำหรับอาร์บาเลสกิจโคปานะตัวนี้ยกเป็นอันดับ8เลยนะครับ ส่วนอันดับ 7 ผมก็ยกให้เป็นโลธามาทิอุสนะตัวนี้ตัวกิจไอคอนของยูโรนะตัวนี้ก็ OVR 99 เม็ดส้ม 104 นะครับพลังงานในล้นเหลือเนี่ยพลังเกมรับเนี่ย98 แล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยถ้าเทียบกับตัวใหญ่ที่มาใหม่มาทิอุสนะก็ ไอ้นี่จะช้ากว่าประมาณ 7 หน่วยนะครับความไวเนี่ยของตัวใหญ่เนี่ยจะ101นะครับแต่ตัวเล็กเนี่ยจะ93 แต่พลังเกมรับพอๆกับตัวใหญ่ครับห่างกันแค่ 2 หน่วยนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้ CDM เดี่ยว CDM คู่นะครับก็ถ้าใครแบบเป็นสายเกมบุกอ่ะอยากให้มันมายืน CDM อ่ะก็ยืนได้ครับก็แนะนำให้มีพวกวีล่าปลักตูเล่อย่างเงี้ยยืนขนามข้างมาหน่อยผมว่ามันจะได้แบบว่าไม่เติมสูงมากนักครับปกติมัทธิวจะเป็นกองกลาง CDM สาย box to box มันจริงๆมันเหมาะกับ CDM คู่อยู่แล้วมัทธิวนะครับก็ขึ้นชื่อการวิ่งขึ้นวิ่งลงเพราะ skill move 4ดาวพลังงานล้นเหลือด้วยเรื่องของพลังแฝงก็ค่อนข้างที่จะครบนะในเกมรับนะครับร่างกายแข็งแกร่งเนสเกิลยิงไกลสามารถเล่นได้หมดเลยเกมรับเกมรุกนะครับส่วนข้อเสียก็คือลูกกลางอากาศอย่างเดียวนอกนั้นผมว่าผ่านหมดมัทธิอุสตัวนี้วิ่งลงวิ่งไล่บอลแล้วก็ค่อนข้างจะเกะกะด้วยนะครับราคาก็ไม่แพง 200M สำหรับเมสส้มก็ OVR ก็เยอะด้วยนะ104นะตัวนี้ก็ยังน่าเล่นอยู่ใครที่เล่น CDM คู่นะผมว่าจัดได้อยู่มัทธิอุสแต่ก็มีข้อเสียอย่างที่ผมบอกเรื่องของลูกอากาศที่เป็นข้อเสียเพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างที่จะเล็กไม่ได้สูงขนาดนั้นนะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วก็เล่นในเกมค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัวสูงด้วยบังคับง่ายนะครับแล้วก็วิ่งค่อนข้างที่จะไวนะครับก็แนะนำเลยครับสำหรับโลธามัทธิอุสกิจยูโรไอคอนนะครับ ส่วนอันดับ 6 ผมก็ยกให้เป็น วีดาวนะตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ด้วยครับราคาค่อนข้างที่จะแรงอยู่ก็รอก่อนให้มันเหลือประมาณ3ต้นๆอ่ะผมว่าน่าซื้อ work rate จะเป็นแบบ CDM แบบ box to box ก็เน้นจะมีพลังแฝงพวกเน้น tackle ยิงไกลได้ดีแต่ข้อเสียเลยคือพลังงานมันน้อยครับแต่พลังเกมรับอะไรเนี่ยความไวถือว่าโอเคแล้วแล้วค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แล้วแล้วก็เรื่องของรูปร่างด้วยก็ประมาณหนาๆหน่อยตัวแบบหนาๆหน่อยไม่ได้แบบบางเกินไปแต่มีข้อเสียอยู่พลังงานผมว่าเหมาะกับ CDM คู่มากกว่านะครับก็พยายามถ้าใครเปิดได้ขายไม่ได้ก็เอามาเล่นได้ครับก็พยายามอย่ามันไปวิ่งเยอะครับเพราะว่ามันจะหมดไวครับให้แบบว่าเน้นสไตล์แบบดักบอลเอา จังหวะกองหน้าเขาหรือว่าปีกเขาวิ่งเนี่ยพยายามอย่าใช้วีดาววิ่งตามครับมันจะหมดไวครับก็เน้นให้แบบยืนดักเฉยๆเน้นประคองคุมโซนอะไรอย่างเงี้ยเวลาเล่นวีดาวเพราะว่าพลังเกมรับสภาพร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้แย่งบอลเนี่ยรับรองการันตีเก่งแน่นอนครับแย่งบอลเพราะว่าเปิดพลังพวกการ tackle แล้วก็ความก้าวร้าวเนี่ยเยอะมากๆครับ110อะไรพวกนี้บวกกับพลังแฝงด้วยค่อนข้างที่จะดีเลยครับก็ราคา 300M กลางๆผมว่าน่าซื้ออยู่ได้ OVR 106ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มแต่ถ้าเกิดใครซื้อเนี่ยผมว่าเตรียมซื้อสำรองมาด้วยครับ CDM แบบตัวสัก 100M มาสำรองวีดาวได้เลยครับเพราะว่าได้เปลี่ยนแน่นอนครับพลังงานมันค่อนข้างน้อยมากๆครับน้อยมากๆเลยนะครับก็แนะนำเลยครับสำหรับอาร์ตูโรวีดาวนะครับ ส่วนอันดับ 5 ผมก็ยกให้เป็น CDM แบบสายเกมรับจ๋าๆเลยก็คือคาเซมิโร่กิจHall of Legends นั่นคือการนี้ยังไหวอยู่นะครับพลังงาน 4.5 รูปร่างเนี่ยสูงใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ OVR เนี่ย105ถนัดเท้าขวานะครับแล้วก็ราคาเนี่ย 300M ผมว่าคุ้ม เพราะว่าค่อนข้างที่จะถูกเลยผมว่าได้ราคาได้ stat ประมาณนี้ผมว่าถูกแล้วก็ work rate เนี่ยกลางสูงแล้วก็มีพวกเนเนเกิลส่งไกลยิงไกลได้ดีครับก็เหมาะกับพวกเมนูมินีนะครับค่าพลังเนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่ของคาเซมิโร่ก็คือการเลี้ยงบอลกับความไวเฉยๆครับการเลี้ยงบอลเนี่ยคาเซเลี้ยงบอลไม่ค่อยดีเลยครับก็แต่พลังเกมลงเกมรับเนี่ยผมว่าไว้ใจได้อยู่แต่ถ้าเราให้มันเป็นตัวบุกหรือว่าพาบอลขึ้นไปผมว่าไม่แนะนำนะก็เน้นให้มันเป็นตัวตัดเกมดีกว่าครับก็แนะนำเวลาเราเล่นคาเซมิโร่นะแล้วก็แบบยืนดักบอลแล้วก็วิ่งเบียดมากกว่านะครับอย่าเอาไปวิ่งแบบยาวๆนะเพราะว่าความไวมันไม่ได้นะก็ให้เอาบงแบ็คเอาแบ็คอะไรพวกนี้มาวิ่งไล่แทนแล้วกันก็แนะนำถ้าใครเล่นคาเซก็เน้นดักบอลแล้วก็ hard tackle อะไรประมาณนี้มากกว่าเพราะว่าพลังเกมแล้วแบบผมว่าไว้ใจได้อยู่แล้วมันหลักร้อย up เลยก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะย่อมเยาก็ยกให้เป็นคาเซมิโร่ตัวนี้เลยนะครับ Hall of Legends นะครับ อันดับ 4 ผมก็ยกให้เป็นเปาลินยาของทีมบาเยิร์นนะตัวนี้เลยครับก็ทีมชาติโปรตุเกสส่วนสูงเนี่ยอารมณ์แบบวีล่าเลยตัวนี้ร่างโคลนวีล่าเลยแต่มีข้อเสียอยู่คือส่งบอลกับความเร็วครับผมว่ามันไม่ค่อยดีเลยแต่เกมรับ6ตัวเดียวเนี่ยผมว่าเอาอยู่จังหวะวิ่งเบียดแล้วก็ hard tackle หรือว่าจังหวะเล่นลูกกลางอากาศค่อนข้างจะเก่งครับสำหรับเปาลินยาแล้วก็ค่อนข้างจะเกะกะด้วยนะครับพลังแฝงก็จะมีแค่เน้น tackle แล้วก็ work rate ก็โอเคอยู่กลางสูงนะครับราคาก็ OVR 106 400M ผมว่าคุ้มนะสำหรับนี่ครับแล้วก็ราคาน่าจะเด้งขึ้นไปอีกนิดนึงประมาณ450นะครับส่วนค่าพลังหลักๆของเกมรับเนี่ยผมว่าไว้ใจได้อยู่แล้วตัวนี้เปาลินยาตัวสูงใหญ่วิ่งเบียดดีแต่จะมีข้อเสียคือ เรื่องของความไวแล้วก็การเลี้ยงบอลอารมณ์เหมือนคาเซมิโร่ครับใครที่อยากอัพคาเซอยากขึ้นมาหน่อยเนี่ยผมว่าเปาลินยาตอบโจทย์ครับเพราะว่ารูปร่างค่อนข้างโอเคเลยอารมณ์แบบคาเซเลยตัวนี้พลังแบบโกงจัดๆเลยนะครับข้อเสียเหมือนเดิมครับความไวแล้วก็การเลี้ยงบอลไม่ค่อยดีนะครับก็เน้นแบบเกมรับเวลาเราเล่นเกมรับอะไรเงี้ยเราก็ดักบอลอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับอย่าเอาไปวิ่งยาวๆวิ่งตามไม่ทันหรอกครับ speed 91นะแต่พลังเกมรับเนี่ยไว้ใจได้อยู่นะ เพียงพลังเกมรับเนี่ย104สภาพร่างกายก็ดีด้วยบวกกับตัวสูงใหญ่ด้วยก็แนะนำเลยเปาลินยาเขียวนะครับตัวกิจวันครบรอบนะครับ ส่วนอันดับ 3 ผมก็ยกให้เป็นโรดี้เบส XI นะตัวนี้เลยกิจยูโรนะครับก็ความไวเนี่ยพอๆกับเปาแต่ได้เรื่องของการส่งบอลแล้วการเลี้ยงบอลที่ดีกว่านะครับแล้วก็ร่างกายเนี่ย ประมาณ 96 นะสภาพร่างกายพลังนะครับแล้วก็พลังเกมแล้ว104 ก็ยังไหวอยู่นะส่วนสูงเนี่ยพอๆกับเปาเลยตัวนี้ก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะถามกันเยอะว่าโรดี้เบส XI หรือว่าเปาลินยานะครับผมว่ามันเหมือนกันคล้ายๆกันเลยครับเรียกว่าคล้ายๆกันแต่โรดี้จะดีในเรื่องของการส่งบอลและการเลี้ยงบอลมากกว่านิดนึงหรือว่านิดนึงเลยก็ยังดีกว่าเปานิดนึงครับก็จังหวะหมุนตัวอะไรเนี่ยโรดี้จะค่อนข้างที่จะจ่ายบอลอะไรเนี่ยค่อนข้างออกบอลได้ดีกว่านะครับเรื่องของพลังแฝงเนี่ยมันก็จะเห็นว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับก็จะมีพลังแฝงส่งไกลยิงไกลดีแล้วก็มี playmaker ครับจ่ายบอลอะไรเนี่ยดีหมดเลย work rate ก็กลางสูงราคาก็พอๆกันเนี่ยประมาณ430เปาก็425เนี่ยพอๆกันเนี่ยคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเลือกยากนิดนึงนะครับส่วนค่าพลังหลักๆของโรดี้เนี่ยพลังเกมรับเนี่ยคือมันดีอยู่แล้วเนี่ยการยืนตำแหน่งแล้วก็หม่งโคตรเก่งแล้วก็ค่อนข้างจะเกะกะและแย่งบอลโคตรเก่งนะตัวนี้ครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะเกะกะเลยเล่นในเกมจริงๆอ่ะผ่าถึงกิจยูโรจะผ่านมากิจ2เดือนแล้วก็ยังไหวอยู่ตัวนี้ยังไหวอยู่ว่าพลังเกมรับเนี่ยไหวอยู่แต่มีข้อเสียเรื่องของความไวแล้วก็พลังงานผมว่ามันอาจจะให้มาเยอะนะครับใน 4.5 ดาวแต่เล่นในเกมจริงไม่ได้ถึง 4.5 ครับมันประมาณวิ่งแป๊บเดียวก็มีโอกาสหมดแล้วแนะนำเอามาดักบอลเล่นเหมือนคาเซ่หรือเหมือนเปาครับเอามาวิ่งไล่ไม่ไหวครับ CDM เดี่ยวผมว่า work ที่สุดสำหรับโรดี้นะแต่คู่เนี่ยผมว่าต้องหาแบบออกกองกลางที่แบบเป็น box box อย่างเช่น ตูเล่อะไรกูลิตทีวายลามิเลสอะไรอย่างเงี้ยที่แบบวิ่งไวๆมาช่วยวิ่งครับเพราะว่าโรดี้วิ่งไม่ไหวครับเพราะว่าตัวค่อนข้างที่จะสูงใหญ่แล้วก็ไม่ได้วิ่งไวขนาดนั้นนะครับก็ CDM เดี่ยวก็แนะนำสบายผมว่าแต่ CDM คู่ต้องมีตัววิ่งไวๆคู่มาหน่อยนะครับก็ยกให้เป็นอันดับ 3สำหรับโรดี้นะครับ ส่วนอันดับ 2 ผมก็ยกให้เป็นลามิเลสนะตัวนี้ CDM Box to Box No 1 เลย ความไวเปิดมา 101 พลังเกมรับ 104 4 ดาว พลังงาน 5 ดาว พลังแฝงคือมีเน้น tackle work rate คือสูงสูงแล้วก็รูปร่างเนี่ยโอเคอยู่ครับสายพุงสายผิวนะครับเล่นเกมรับดี ราคาเม็ดส้มเนี่ย800 เม็ดแดงประมาณ 600 นะครับค่าพลังนี่ไม่ต้องพูดถึงนะความไวดีแล้ว พลังเกมรับคือโคตรเวอร์แล้วก็เก็บบอลดีในแดนกลางครับเพราะว่าสมดุลในการเลี้ยงบอลเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ควบคุมบอลค่อนข้างเยอะดีเลย ก็ตัวนี้จากที่ผมสามารถมาผมว่ามันวิ่งไวมาก แล้วก็เกะกะด้วยอารมณ์เหมือนคานาวาโร่เลยครับก็จะแย่งบอลอ่ะดีมากนะครับแต่มีข้อเสียอยู่คือเท้าซ้ายแล้วก็ลูกกลางอากาศนิดๆหน่อยๆแล้วก็การยิงเนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยสวยนะครับด้วยพลังการยิงเนี่ย84นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไกลเกินไปเนี่ยผมว่าไม่เข้า แต่ถ้าเกิดหน้ากรอบแบบผมว่าหายนะครับเวลาเรายิงนะครับก็แนะนำเลยตัวนี้เป็น CDM Box to Box ที่ buff พลังมาค่อนข้างเยอะเวอร์เลยเรียกว่าเวอร์เลยดีกว่าก็พลังเกมรับเปิดมา 104 ความไว 101 ก็คือเป็นมันวิ่งไวนะผมค่อนข้างที่จะวิ่งไวด้วยครับแล้วก็ความผิวแล้วก็เก็บบอลดีด้วย จังหวะม้วนซ้ายม้วนขวาคอยจ่ายบอลคอยเชื่อมเกมวิ่งขึ้นวิ่งลงเอามาคู่กับโรดี้เบสไอนี่ก็ไหวครับตัวนี้ครับลามิเลส CDM ชิวๆ107นะครับก็ยกให้เป็นอันดับ2นะตอนนี้เลยนะครับ ส่วนอันดับหนึ่งผมก็ยังยกให้เปอร์ตีนะ ด้วยพลังใหม่ด้วยการ์ดใหม่ด้วย แล้วก็ส่วนสูงอะไรเนี่ยสูงใหญ่พลังงานคือล้นเหลือ work rate ก็ปรับมาใหม่ด้วยครับ บวกกับเพิ่มพลังแฝงเน้น tackle มาด้วย แล้วก็ยิงไกลอะไรเงี้ยยิงไกลเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่เพิ่มพลังแฝงมาใหม่คือเน้น tackle ปกติเปอร์ตีเนี่ยจะเป็นCDM สายแบบ box to box นะครับที่เป็นตัว TS เนี่ยจะเป็นแบบ work rate แบบสูงๆ แต่มาร่างเนี่ยที่เป็นกิจวันครบรอบเป็นร่างไอคอนเนี่ยมันเป็น work rate แบบกลางๆทำให้เปอร์ตีเนี่ยยืนตำแหน่งดีครับแล้วก็แบบยืนแบบกลางๆ ไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปเหมาะกับ CDM คู่เดี่ยวสบายไม่ต้องคิดมากนะ ผมว่าแต่คู่จะดีที่สุดครับผมว่าคู่แน่นสุดนะครับแต่เดี่ยวใครอยากซื้ออยากอัพ OVR CDM 107อะไรนะผมว่าซื้อมาใช้ได้แบบสบายๆแล้วเปอร์ตีก็ยังเป็นรองพวกวีล่าอะไรพวกนี้ผมว่ายังเป็นรองอยู่แต่ถ้าเกิดนะ CDM นะตอนนี้ถ้าเกิดเป็นแบบตรงตำแหน่งเขาว่าเปอร์ตีโนหนึ่งผมว่านะโซตีเบอร์หนึ่งเลย ก็คือเรื่องของพลังเนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่อง แล้วก็เรื่องของ work rate ใหม่ด้วยพลังแฝงใหม่ด้วยนะครับก็สามารถคู่กับลามิเลสได้แบบชิวๆใครที่ทำ OVR อยู่ร้อยจง107คู่กันไปเลยครับสู้เอาเปอร์ตีคู่กับวีล่าเปอร์ตีคู่กับโรดี้คู่กับตูเล่อะไรเนี่ยสบายครับเปอร์ตีก็แนะนำให้คู่ผมว่าเก่งสุดยืนคู่นะแต่มันก็จะไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้นเพราะว่าพลังอะไรเนี่ยผมว่ามันยังกลางๆนะก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่เรื่องของการแหย่แกนเบียดผมว่าไว้ใจได้อยู่สำหรับเปอร์ตี AI AI การแย่งบอลเนี่ยยังดีอยู่นะครับก็ยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะตอนนี้เลยนะครับ โอเคครับส่วน ตำแหน่งรองถ้าใครแบบหาอยู่ CDM แบบเก่งๆ ไม่เน้น OVR ผมว่าวีล่าร่างใหญ่ Hall of Legends หรือว่าวีล่า99 เนี่ยคู่กันไปเลยครับ ตัวนี้งบน้อยงบเยอะจัดได้ครับ ตัวนี้คือยืน CDM โนหนึ่งเลยค่อนข้างที่จะ meta นะ CDM คู่ CDM เดี่ยวเนี่ยสบายชิวๆเลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตูเด้ชมพูนะ ตัวนี้ก็สามารถยืน CDM เดี่ยวได้แบบสบายๆ ผมว่าชิวๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกูลิตทีวายเนี่ยที่เอามาเล่น CDM คู่เนี่ยก็แบบว่าได้แบบสบายๆชิวๆนะสามตัวเนี่ยผมว่ายืน CDM มาเก่งสุดละในนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีเบลลิงแฮมตัว TS อะไรเงี้ยสามารถยืน CDM คู่ได้นะครับหรือว่าจะเป็นชวายไทเกอร์ยูโรเนี่ยCDM แบบสายแบบ box to box อันนี้ก็ได้นะครับ ก็หรือว่าจะเป็นบัลลักก็ได้นะตัวสุดท้ายแล้วก็เป็นบัลลัก TS นะอันนี้ก็มายืน CDM คู่ก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ